แตะที่ข้อความได้นะเนี่ยว่าเราจะคัดลอกข้อความไหน เลือกได้เลยนะ หรือข้อความบน double tap ข้อความล่าง double tap ลากได้ด้วยนะ แต่มันก็ยังจะแบบว่าอาจจะลากได้ โอเคลากได้ ย้อนหลัง มันก็เหมือนกับว่ายังลากเป็นแบบตัวอักษรไม่ได้เนาะมันจะต้องลากเป็นบรรทัดบรรทัดอย่างเงี้ย
iReview Channel กดติดตามให้ถึง 1,000 Subscriber อย่าลืมกดให้ด้วยนะ
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iReview นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวฟังก์ชัน LIVETEXT หรือข้อความในภาพนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันใหม่ใน iOS 15 นะครับผม ฟังก์ชันนี้ดียังไง ดีตรงที่ว่าเราสามารถคัดลอกข้อความโดยการถ่ายรูปได้นะครับ แต่ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไปดูคลิปกันเลย ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่ตั้งค่า อันนี้ผมเข้าไว้แล้วนะ จากนั้นให้เลื่อนไปที่ทั่วไป แล้วก็เลือกที่ภาษาและภูมิภาค แตะไปเลย แล้วก็ด้านล่างจะเห็นคำว่าข้อความในภาพนะครับ แตะเปิดไป กดเปิดใช้งาน จากนั้นปัดออกแล้วเข้าแอปพลิเคชันกล้อง ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบกับนี่เลย เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ พอดีมันอยู่ใกล้มือ เนี่ยผมก็จะเอากล้องมาถ่าย ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ย แบบนี้ดีกว่า นี่ เซรั่ม สังเกตไหมว่ามันจะมีไอคอนข้างล่างเนี่ย แตะที่ไอคอนด้านล่างก็ได้นะ เนี่ย มันจะเลือกข้อความที่เราอันนั้นมา เราสามารถแตะที่ข้อความได้นะเนี่ยว่าเราจะคัดลอกข้อความไหน เลือกได้เลยนะ หรือข้อความบน double tap ข้อความล่าง double tap ลากได้ด้วยนะ แต่มันก็ยังจะแบบว่าอาจจะลากได้ โอเคลากได้ ย้อนหลัง มันก็เหมือนกับว่ายังลากเป็นแบบตัวอักษรไม่ได้เนาะมันจะต้องลากเป็นบรรทัดบรรทัดอย่างเงี้ยโอเค จากนั้นถ้าเกิดเราพอใจแล้วเราก็คัดลอกได้เลยนะ มันก็จะคัดลอกข้อความเซตนี้ให้เรานะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำที่ text โน้ตอยู่อะโน้ตแล้วเราก็วางมันลง เนี่ย มันก็จะได้เซตข้อความที่เราถ่ายมาเมื่อกี้นะครับ วิตามินเซรั่ม 1000 UI นะครับผม เดี๋ยวเราลองภาพใหม่ ลองถ่ายใหม่ เอาเป็นข้อความไอ้เล็กๆเนี่ยนะ เนี่ย แล้วมันจะมีไอ้สัญลักษณ์เนี่ยเห็นไหมไอ้สัญลักษณ์ตรงนิ้วมือผมเนี่ย แตะลงไปตรงนี้นะครับนี่ มันก็จะ ถ่ายข้อความที่เรานั่นมานะที่เราอยากจะได้มาแต่อย่าลืมเอากล้องไปจ่อด้วยนะผมในตอนนี้ที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบลำบากนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ใกล้กล้องนะ แล้วทีเนี้ยจากการที่จะอ่านเนี่ยอย่างเงี้ยพอผมถ่ายปุ๊บมันมีข้อความเซตทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวผมให้เซตทั้งหมดมันก็จะขึ้นเนี่ย โฟกัสตรงนี้ เราก็แตะได้นะ เนี่ยเป็นเซตข้อความแตะข้างล่างมันก็จะมาโฟกัสด้านล่างแตะด้านล่างก็จะมาโฟกัสด้านล่างมันจะมีกรอบเหลืองๆเล็กๆนะ ผมแตะเทากลางดีกว่าอ่ะแตะด้านบนอ่ะแตะคำว่าโปรเมต ด้านบนนี้ มันก็จะ ตีกรอบเล็กๆนะไม่แน่ใจว่าเห็นในกล้องเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมเอาสีเทาข้างล่างดีกว่าน่าจะเห็นชัดกว่า มันจะมีกรอบเล็กๆนะครับ จากนั้น ขึ้นกรอบเหลืองๆอย่างนี้แล้วเราก็กดที่มุมด้านล่างเนี่ยมุมด้านล่างตรงนี้นะมันจะขึ้นให้แล้วกดปุ๊บ มันจะ capture ภาพมาอย่างนี้ให้แล้วเราก็สามารถ เลือกเอาได้นะว่าเราจะเอาข้อความประมาณไหนถ้ามันตรวจจับได้ในระดับที่แบบว่าแยกเป็นคำให้ได้มันก็จะสามารถเลือกเป็นคำอย่างนี้ได้นะ นี่ ลากอย่างนี้ได้ นี่อย่างนี้ลากได้เห็นไหมไม่เอาคำว่า care ก็ได้แล้วก็กดคัดลอกไป แล้วก็กลับไปที่แอป ไอเนี่ย โอเคแล้วก็ลองวางดูเนี่ยเห็นไหม antioxidant อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้เซตข้อความมานะครับ จากนั้นเรากลับมาเราอยากเอา care ด้วยอ่ะกด care คัดลอกไปกลับไปที่แอปบรรทัดใหม่วางได้คำว่า care มาแล้วเห็นไหม เนี่ยแหละคือฟังก์ชันเด็ดของ LIVETEXT นะครับแต่ ต้องบอกก่อนว่าไอ้ฟังก์ชัน LIVETEXT เนี่ยมันยังไม่รองรับภาษาไทยนะเดี๋ยวผมหาภาษาไทยก่อน เนี่ยโปรวาเมดไม่รู้ถ่ายได้หรือเปล่านะตัวเล็กมากเลย เนี่ย เดี๋ยว ลองก๊อปดิ ดูดิมันจะได้ไหมนะผมก๊อปทั้งหมดเลย เอาเท่าที่ได้อะ มันก็ยังแบบตรวจจับได้บ้างไม่ได้บ้างนะ เอาลองเอาสักแถวหนึ่งสิ อ่ะผมก๊อปแถวหนึ่งนะ ประมาณนี้นะ แล้วคัดลอกไป กลับมาที่นี่ วาง เห็นไหม ภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับภาษามั่วๆไปเลยทีเนี้ยมันไม่รองรับภาษาไทยนะแต่ภาษาอังกฤษมันก็จะยังได้อยู่นะเห็นไหม ไอ้ตรงเนี้ย therapy อะไรเนี่ย therapy เนี่ยมันก็ยัง มาอยู่ในเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวนะไอ้นี่มันเขียนว่า อ๋อไม่ใช่ therapy นั่นแหละมันก็ได้ข้อความภาษาอังกฤษมาถูกต้องนะแต่ภาษาไทยที่ก๊อปมาคือมันไม่ได้ เนื่องจากว่ามันยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับอันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูแล้วนะครับว่า ฟังก์ชันนี้เหมาะกับใครนะฮะเหมาะกับการใช้ไหม กับเราต้องการใช้ตอนนี้ถ้าเกิดอยากจะใช้ภาษาไทยก็ต้องอาจจะต้องรอเวอร์ชันพัฒนาต่อนะครับผม ตอนนี้ยังไม่รองรับนะครับผมใช้ได้แต่ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ลองทดสอบดูแล้วกันเนาะลองเอาไปเล่นดูนะครับสำหรับ ฟังก์ชัน LIVETEXT นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม วันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย